เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อายุแค่ สิบหก ปี แต่กลับพลิกโฉมหน้าอาชญากรรม จน เอฟ บี ไอ ยังต้องยอมแพ้ เขาคนนี้ปลอมตัวได้แนบเนียนจนไม่มีใครจับได้ ไม่ว่าจะนักบิน คุณหมอ ทนายความ หรือแม้กระทั่งอาจารย์มหาวิทยาลัย และที่สำคัญเขาทำเช็คปลอมขึ้นมาเป็นล้านล้านดอลลาร์ จนทั่วโลกต้องปั่นป่วน เรื่องราวเหลือเชื่อนี้ไม่ได้เป็นแค่นิยาย แต่คือชีวิตจริงของชายที่ชื่อแฟรงค์ อาบักเนลจูเนียร์ผู้ที่ชีวิตของเขาถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ดังระดับโลกอย่าง Catch Me If You Can หรือในชื่อไทยว่าจับให้ได้ถ้านายแน่จริง แฟรงค์ อบักเนลจูเนียร์เริ่มต้นชีวิตอาชญากรรมตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปี คุณฟังไม่ผิดครับ สิบหก ปีเท่านั้น หลังจากที่พ่อแม่หย่าร้าง เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้าน พร้อมเงินเพียง สองร้อย ดอลลาร์ และจากจุดนั้นเองชีวิตอันโลดโผนของเขาก็เริ่มต้นขึ้น แฟรงค์ไม่ได้เป็นแค่คนปลอมแปลงเช็คธรรมดาธรรมดา แต่เขามีความสามารถในการปลอมแปลงตัวตนที่น่าทึ่ง เขาเริ่มจากการปลอมเป็นนักบินของสายการบินแพนแอม แต่งเครื่องแบบครบชุด และบินฟรีไปทั่วโลกกว่า สองร้อยห้าสิบ เที่ยวบิน พร้อมทั้งเบิกเงินสดจากสายการบินได้อีกมหาศาล แค่นักบินยังไม่พอ เขายังปลอมเป็นกุมารแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ปลอมเป็นทนายความ และแม้กระทั่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เคล็ดลับของแฟรงค์คือการศึกษาข้อมูลของแต่ละอาชีพอย่างละเอียด เขาเรียนรู้วิธีการพูดจา ท่าทาง การแต่งกาย และแม้กระทั่งศัพท์เทคนิคต่างๆ จนไม่มีใครจับพิรุธได้เลย นอกจากการปลอมแปลงตัวตนแล้ว แฟรงค์ยังเป็นอัจฉริยะในการปลอมแปลงเช็ค เขาสร้างเช็คปลอมขึ้นมาเอง ตั้งแต่เช็คเงินเดือนไปจนถึงเช็คของธนาคารต่างๆ และนำไปขึ้นเงินทั่วโลก มูลค่าความเสียหายจากการกระทำของเขาในเวลานั้น สูงถึงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดดูนะครับ เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว มันเยอะขนาดไหน การปลอมแปลงเช็คของแฟรงค์ไม่ใช่การปริ้นออกมาง่ายๆนะครับ เขาศึกษาเทคโนโลยีการพิมพ์ การใช้กระดาษชนิดพิเศษ และแม้กระทั่งลายน้ำบนเช็ค เพื่อให้เช็คที่เขาปลอมขึ้นมานั้นดูสมจริงที่สุด แน่นอนว่าการกระทำของแฟรงค์ไม่ได้รอดพ้นสายตาของ เอฟ บี ไอ ไปได้ ตัวแทนพิเศษคาร์ลแฮนรัทีกลายเป็นคนสำคัญที่รับผิดชอบคดีของแฟรงค์ เขาไล่ล่าแฟรงค์ยังไม่ลดละ ข้ามประเทศข้ามทวีป ความสัมพันธ์ระหว่างแฟรงค์และคาร์ลในหนัง จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่การจับกลุ่มผู้ร้าย แต่มีความผูกพันบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างเขาทั้งสองคนด้วยสุดท้ายแฟรงก์ก็ถูกจับกุมในฝรั่งเศส และถูกส่งตัวกลับมาที่สหรัฐเพื่อรับโทษ แต่เรื่องราวของแฟรงค์ อาบักเนลไม่ได้จบลงแค่ในคุก หลังจากที่เขาได้รับอิสรภาพ เขาถูก เอฟ บี ไอ ชักชวนให้มาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัย และตรวจสอบการปลอมแปลงเอกสาร เขาใช้ความรู้และประสบการณ์จากการเป็นอาชญากร มาช่วย เอฟ บี ไอ ในการป้องกันอาชญากรรม นี่คือจุดหักเหที่น่าทึ่งในชีวิตของเขา จากคนที่โกงเก่งที่สุดคนหนึ่ง กลายเป็นคนที่ช่วยป้องกันการโกง ทุกวันนี้แฟรงค์ อบักเนลจูเนียร์เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชนมากมายทั่วโลก ในด้านการป้องกันอาชญากรรมทางการเงิน และการปลอมแปลงเอกสาร เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันว่าคนเราสามารถกลับตัวกลับใจ และใช้ความสามารถที่มีไปในทางที่ถูกต้องได้เสมอ Catch Me If You Can ไม่ใช่แค่หนังที่สนุกสนานและตื่นเต้น แต่ยังให้แง่คิดดีๆ หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลของการกระทำ การเลือกเส้นทางชีวิต และโอกาสที่สองสำหรับทุกคน ถ้าคุณยังไม่เคยดู Catch Me If You Can ผมแนะนำเลยว่าห้ามพลาดครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องราวของแฟรงค์ อบักเนลจูเนียร์ถึงได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องฟังฉันสิเธอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ